ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามายาวนาน หรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็ขอให้ชมคลิปให้สนุกและอยู่กับเราไปนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมุไลศูนย์เจ็ดสามด้วยนะครับ ที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่ามันทุกคลิปนะขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณสุภัตรานะที่ส่ง donate ทาง ทรูวอลเล็ต เข้ามาบอกว่าค่ากาแฟค่ะ ขอขอบคุณนะ ขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณซามูไรศูนย์เจ็ดสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับ คนนี้ส่งเข้ามาบ่อยมากเลยนะ ขอขอบคุณครับผม และยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการส่ง Super Thanks หรือว่าจะเป็นสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะครับ ขอขอบคุณครับผม สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชม World Class Replay กันกับ Cobra นะครับ คันนี้ก็ นานๆเอามาลงสักทีนะครับ auto load สี่นัดโหดๆนะ เป็นรถที่เล่นสนุกมากๆนะครับ tier เก้า ซึ่งในเกมนี้นี่ผู้เล่นชื่อว่าอามันดิกนะครับ อามันดิก อยู่ในห้อง tier เจ็ดด้วยนะ โอ้โห มาตบเด็ก tier เจ็ด tier แปด tier เก้า ตัวเองนี่เป็น top tier ครับ มี tier เก้าข้างละสี่คันนะ มีจอนข้างละหนึ่งคัน เป็นจอน tier เจ็ด แล้วก็อยู่ใน map อืม เขตแดนจักรวรรดิอะไรสักอย่างนะครับ ก็อามันดิกเกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็เข้ามาเล่นตรงกลางเห็นคันแรกครับ ที ยี่สิบ ซัดเข้าไป สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ด้วยลูกทองนะอีกนัดหนึ่งครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด โอ้โห หนักๆครับ โยกไปโยกมาครับ ส่องไกลๆ มีทีดีอยู่ อามันดิกแบบไม่อยากจะคิวหรือเปล่า ไม่อยากจะคิวทียี่สิบป่ะ เหมือนแบบว่า เอ้ย มันเปลืองอ่ะ มันเปลืองแบบ เปลืองลูกทองอะไรอย่างงี้ แต่ อ่ะ ยิงไปแล้วครับ เปลืองหนักกว่าเดิม แล้วก็ยิงทิ้งไปด้วย <laughs> ทำไมไม่คิว ไม่เข้าใจ อ่า โอ้นัดหนึ่งนี่สี่ห้าร้อยเนี่ยครับโหดมาก แล้วมาเจอกับเด็กอย่างนี้นะ ยิงตายเลยตบตายเลยอย่างนี้โอ้โหโยกมาด้วยความพริ้วครับใส่เทอร์โบมาปรับเสถียรมาพัดลมมานะครับ พริ้วอยู่แล้วด้วยคันนี้พริ้วมาก เข้ามาช่องนี้ครับอยู่ตรงกลางครับ รอโหลดไปในตัว ตรงกลางฝั่งนี้ครับโบลาดครับ โบลาดเจอจังๆนี่เรียบร้อยเหมือนกันนะ โหลดใกล้เสร็จครับ ทันไหมไม่ทันครับ ตรงกลางฝั่งนู้นครับ Object สี่สามศูนย์วิ่งผ่านครับแหมเล็งไม่ทัน โบลาด ไม่เอาครับ ฝั่งนี้ ไม่ได้ครับ ระยะไกลๆนี่แบบไม่ได้คมนะ มีลุ้นจะโดนไม่โดนอยู่ ฝั่งทางเหนือครับโดนโถมเข้ามาครับเยอะมาก แล้วเหมือนจะแตกแล้วด้วยนะครับสี่สามศูนย์ครับหายไปซะก่อนนะ ยังไม่เอาเจอแล้วครับอยู่หลังบ้าน มีบ้านบังอยู่ ยิงไม่ได้ครับ อามานดิกต้องรอนิดนึง โอ้โหนัดนี้ห้าร้อยหกเต็มเต็ม แล้วก็มีล้อยางด้วย ฝั่งทางภูเขาลงมาแล้วครับ กุนแพนเซอร์หนึ่งนัดเข้าไปห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็บรายไปหนึ่งนัด ตรงนี้ล้อยาง โดนด้วยครับห้าร้อยสองครับโอ้โหปืน ปืนใช้ได้เลยนะ โอ้โหแต่หันมาดูสกอร์อีกทีนึงสี่ต่อสิบครับ โดนโถมจากฝั่งภูเขาลงมาแล้วฮะ แล้วฝั่งนี้ก็ เหลืออยู่แค่นี้ครับเหลืออยู่แค่ทั้งหมดนี่ห้าคันเท่านั้น สี่ต่อสิบ โอ้โหเพิ่งจะยิงไปประมาณสักสองชุดสามชุดเองนะ อามานดิกต้องเข้ามาช่วยเดฟฐานครับ เอ็ม สิบสอง นี่ต้องรีบถอยครับ รีบเพ่นนะฮะ ฝั่งนั้นนี่โถมเข้ามาเยอะมากนะฮะกุนแพนเซอร์ เอ เอ็ม บี ที โบลานี้น่าจะร่วมทัพเข้ามาด้วยนะอ้าวคันแรก เอ เอ็ม บี ที ครับหนึ่งนัดเข้าไป สองนัดเข้าไปเอาบล็อกได้ครับสามนัดเรียบร้อย ด้านหลังโบลาดโอ้โหดูเป้าเป้ามันใหญ่มาก เน้นๆเข้าไปครับห้าร้อยสี่สิบสองยังดีว่าโบลาดไม่ได้โฟกัสทางนี้นะไปโฟกัส จอนนะ คือมีจอนให้โฟกัสนะ last spot อ้าวคุณแพนเซอร์ครับอยู่นี่ครับ ยังดีว่ายังหลบเข้ามาทันนะแล้วก็ยังโหลดอยู่อีกนานเลยนะ อีกนานเลยแหละคุณแพนเซอร์ก็ไม่รู้แหละเขาน่าจะไม่รู้แหละว่า โหลดอยู่นะถ้ารู้นี่น่าจะวิ่งเข้ามาแบบ ยิงสบายแล้วล่ะ แปดต่อสิบสามครับเหลืออยู่แค่สองคันครับเหลือ อามันดิกเนี่ย Cobra นี่แหละแล้วก็ ดับเบิลยู แซด หนึ่ง หนึ่ง จี เอฟ ที ซึ่ง กำลังโดนโบลาดเข้าไปลุมอยู่นะ last spot คุณแพนเซอร์ครับอยู่นี่ครับเรียบร้อยครับ นัดเดียวอยู่ เหลืออีกสามนัดโหลดใหม่ไหมเอ่ย โหลดใหม่แล้ววิ่งไปหาผมว่าทันอยู่นะ แต่อามันดิกไม่ครับ ไม่ครับคันที่ยังไม่เห็นนี่จะเป็น ที เก้าห้า นะฮะแล้วก็ Super Hellcat Super Hellcat ไปไหนครับ ที เก้าห้า ไปไหนครับ ที เก้าห้า น่าจะเห็นเอ้า ไปแล้วครับเพื่อน ดับเบิลยู แซด เหลืออามันดิกคนเดียวครับตอนนี้ หนึ่งต่อหก ที่น่ากลัวก็ ที เก้าห้า นี่แหละนะครับ แล้วตัวเองเป็น autoload สี่นัดคือถ้ายิงหมดนี่คือแบบวิ่งหนีอย่างเดียวจริงๆนะ อามันดิกอ้อมครับ มีเพื่อนพิมพ์อะไรมาไม่รู้ครับภาษารัสเซียอ่านไม่ออกครับ วนไปวนมาเอา reload ใหม่ครับเป็นลูก heat ลูกทองครับ ไม่ใช่ลูกทองสิ น่าจะลูกธรรมดานะ ลูก heat นะครับ ลูกทองก็คือลูก เอช อี ที่ใช้อยู่นะครับ เอาลูก heat มายิง กะว่าจะยิง เอส เอ็ม วี หรือเปล่า หรือว่า ที เก้าห้า ทำไมไม่เห็นนะแปลกใจมากนะ ควรจะเห็นตั้งแต่ต้นหรือเปล่า ดักครับอยู่ตรงแถวแถวฐานนี่แหละ สี่นัดพร้อมเอ้าโหลดใหม่ครับ โหลดใหม่เปลี่ยนใจครับโหลดใหม่ครับเป็นลูก เอช อี ลูกทอง ค่อยๆชะโงกหน้ามาดูทีละเหลี่ยม เงียบครับ ยังไงครับฝั่งนู้นยังไงครับ คือโบลาดไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าอยู่แล้วนะครับโบลาดนี่น่าจะนัดเดียวอยู่นะ อ่าเลือดเขาเหลือน้อยนะครับแต่ว่า เอส เอ็ม วี นี่ยังไงครับ เงียบเกินไปนะเงียบเกินไปนะอามันดิกนี่ ถึงกับร้อนรนนะอยู่ไม่ได้ มองไม่เห็นใครสักคน จะเอายังไงกันเนี่ยจะเอายังไงกัน เป็นเขากำลังจัดทัพกันอยู่หรือยังไง ทำไมมันนานอะไรขนาดนั้น นี่วนมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> วนมาหลายรอบแล้วนะ อ้าวเจอครับนี่ครับมาแล้วครับชิโต เอส พี โอ้โหนัดนี้ ไม่รู้ไปโดนทางไหนเข้าหายไปสองนัดโดนครับ โอ้โหเหลืออยู่นิดเดียวยังไงดีครับวิ่งชนเหรอ วิ่งชนเลย บล็อกได้ครับบล็อกได้อยู่แล้วแล้วชนจริงๆครับเอ้าไม่ตายด้วยนะครับไม่ตายด้วย ถอยดิครับ แข็งเหมือนกันนะชิโต เอส พี เนี่ย โอ้ยังดีว่าเขายิงพลาด โอ้โหมาแล้วครับโบลาดครับหนึ่งนัดโดนเข้ามาบล็อกนัดที่สองได้โอเคครับ แต่เราก็โหลดนานอยู่นะครับตอนนี้วิ่งหาโบลาดครับหนีชิโต เอส พี ก่อน โอ้โหโดนชิโต เอส พี จนได้นะครับวิ่งเข้ามาแล้วชนชนไว้ ได้มาหน่อยนึงแต่ยังโหลดไม่เสร็จ โบลาดน่าจะเสร็จก่อนไหม ล็อกเป้าอยู่ครับอ้าวโบลาดเสร็จแล้ว บล็อกได้อืมโอเคเรียบร้อยครับชิโต เอพี เรียบร้อยครับสอง kill double kill ตรงนี้โอ้โหแล้วจอนลงมาโอ้โหโดนเข้ามาร้อยหนึ่งครับ แท็กขาดด้วย เหลืออีกสองนัดครับเห็น เอส เอ็ม วี เมื่อกี้แล้วเหลือเลือดอยู่นิดเดียวนะแต่ว่า เขาก็ auto load เหมือนกันเอาเจอแล้วครับโอ้โหโชคดีครับ แหม ไวจริงๆ เห็นตัวปั๊บนี่ยิงเพจล่างทันทีไวมาก ไวมากๆนะครับ โอ้โหเอาเรื่อง เหลือกระสุนอีกแปดนัดนะครับลูก เอช อี นี่สี่นัดลูก Heat อีกสี่นัด แล้วเหลืออีก สามคันเลยนะ ซึ่งคันที่น่ากลัวเนี่ยก็จะเป็น ที เก้าสิบห้า ยังไม่เห็น Super Hellcat ก็ยังไม่เห็นแต่จอเนี่ยยิงมาเรื่อยๆนะน่าจะยิงมาจากบนเขา อย่าบอกว่า Super Hellcat และ ที เก้าสิบห้า เอ เอฟ เค ทั้งคู่นะ ไม่น่าใช่หรือเปล่า หรือจะใช่ หรือยังไง แล้วตอนนี้ อามานดิก โหลดใหม่ครับใช้ skill อย่างรู้โหลดใหม่เป็นลูก Heat สี่นัด คือน่าจะในใจก็น่าจะคิดประมาณว่า เอาไว้ยิง ที เก้าสิบห้า แหละ เพราะกลัวอยู่เหมือนกันนะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ คือนัดเดียวนี้อาจจะกลับลงรถได้นะถ้าเขายังเล่นอยู่นะถ้าไม่ เอ เอฟ เค <laughs> เออ แล้วก็แปลกใจนะไม่เห็นตั้งแต่แรก จริงๆ ที เก้าห้า ควรจะเข้ามาเล่นกับ Line Heavy Tank ไหม ไม่เห็นตรงจนตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีกว่าก็ยังไม่เห็น เจอแล้วครับแต่คนที่เจอนี่คือจอนนะ วิ่งชนครับ ประหยัดกระสุนเอาไว้ครับ อย่างนั้นแหละครับสวยๆครับเจ็ดคิวแบบ easy ครับคราวนี้แหละเหลืออีกสองคันนี่แหละ ยังไงดีครับอีกสองคันนี้ Super Hellcat ยังพอว่าครับ ที เก้าห้า นี่ยังไงครับ ตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงว่า เอ เอฟ เค อยู่ที่ฐานทั้งคู่แล้วไฟติดแล้วด้วย เจอ เอ เอฟ เค อะ หันหน้ามาทางนี้ <laughs> แล้วทั้งคู่ด้วยนะ ทั้งคู่ด้วยนะ โอ้โหจะหวานจ่อยอะไรขนาดนั้นครับ จะหวานเจี๊ยบเอ้า ยังไง ทำเป็นเล่นไป เหลือเวลาสามนาทีมีเวลาแคปครับ ชนไปหนึ่งดอกแล้วก็หนึ่งนัดเข้าไปที่ท้ายสองนัดเข้าไปที่ท้าย โหลดมาอีกสี่นัดสุดท้ายครับ ยังไงดีครับ Super Hellcat นี่ชนไปเรื่อยๆ อ๋อได้ทีนิดทีหน่อยก็ยังดีครับโหลดไปในตัวเอาลูกกระสุนไปยิง ที เก้าห้า ครับโอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบสองคัน เอ เอฟ เค สองคันนะ เอาชนไป ชนไปในระหว่างที่ชนเนี่ยก็ cap ไปด้วยแต่ cap ทีหนึ่งชนทีหนึ่งมันก็จะ reset นะ เออ มันจะ reset ไปด้วยนะ เวลาเนี่ยพอครับต้องมีเวลา cap เนี่ยหนึ่งนาทีสี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดจะชนก็ตอนนี้ชนได้ครับ ชนได้อยู่ครับแต่ว่าเขากะว่าโหลดเอาคันนี้ก่อนครับ โหลดเสร็จแล้วครับหนึ่งนัดครับ สองนัดครับ สามนัดเรียบร้อยครับคันนี้พอไหมเอ่ย ยังไงครับนิ่งๆคือยังไงครับกะว่ายังไงดีชนก่อนหรือยังไง หรือจะยังไงดีครับคิดอะไรนานขนาดนั้น ไม่ต้องคิดแล้วนะครับเป็นผมที่ชนเข้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงซ้ำครับ หรือว่าจะแบบว่าลีลา ลีลาที่ยังไงครับอามันดิกอามันดิกยังไงครับคือคุณกำลังแบบว่า กำความได้เปรียบอยู่เหนืออยู่แล้วคุณก็จะมาเล่น หยอกล้อเล่นกับเวลาอย่างนั้นหรือ <laughs> ตอนนี้แปดคิวแล้วนะครับ ยังไงก็ชนะนะครับอ๋อเขาจะเอาคะแนนจากการ cap หรือเปล่า แต่ว่าอยาก cap ได้ให้ได้เยอะๆใกล้ๆแล้วค่อยยิงอีกทีเดียวเพราะว่ายังไงเนี่ยนัดเนี้ยเข้าเข้าท้ายเนี่ยห้าร้อยต้องมีนะครับซึ่งเข้าเหลืออยู่แค่สามร้อยสี่สิบเท่านั้นนะครับ ฟาดินได้แน่ๆแน่ๆครับเมื่อไหร่จะยิงครับเมื่อไหร่คุณจะยิงครับคุณจะยิงตอนร้อยหนึ่งแคปร้อยเลยใช่ไหม โอ้โหคุณนี้คือ เอาทุกเม็ดจริงๆนะเก็บทุกเม็ดจริงๆดูนั่นไง นั่นไงคุณนี่แบบเคี่ยวลากดินจริงๆโอ้โห ของจริงเนี่ยของจริง ในเกมนี้นี่เรียกได้ว่าเคี่ยวลากดินจริงๆนะโอ้โหเก็บทุกเหรียญนะครับนอกจากเอาโคโลบานอฟมาแล้วนะฟาดินก็ได้นะครับฟาดินนี่คือได้แบบ ได้แบบไม่ได้ไม่ไม่ต้องไป make เลยนะเออไม่ต้องไป make ได้แน่ๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยใครจะคิดว่าต้องเอาแบบ cap ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยโอ้โหแต่คนนี้แอป อามาดิกนะ <laughs> อามาดิกนะโอ้เคี้ยวลากดินจริงๆนะ เอ็ม แตกไปเรียบร้อยนะครับได้ Ace Tanker ได้ mark มาด้วยหนึ่ง mark นะครับแล้วดูเหรียญนะเพียบจริงๆนะเริ่มจากโคโลบานอฟนะครับหนึ่งต่อห้าแล้วชนะนะครับคืออันนี้ก็หนึ่งต่อ หกหรือเปล่า จำไม่ได้แล้วนะครับฟาดินครับใช้นัดสุดท้าย kill ศัตรูคันสุดท้าย ก็คือ kill Super Hellcat ได้นะครับก็ได้เหรียญฟาดินนะครับเลดลี่วอเตอร์ครับแปดหรือเก้า kill นะครับซึ่งในนี้เก้า kill ครับ ผู้ลุกลานครับ Invader เหรียญนี้แหละที่บอกว่าเคี่ยวลากดินนะครับ cap จนถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเลยนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เหรียญเนี้ย cap แปดสิบก็ได้แล้วด้วยนะครับแต่นี่เอาร้อยเลยนะครับโอ้โหโหดจัดโหดจัด High Caliber ครับปืนลำกล้องใหญ่นะครับ Tanker Sniper ครับแล้วก็เหรียญสุดท้าย Top Gun ครับหก kill ขึ้นไปได้เงินมาแสนหนึ่งครับประสบการณ์ ห้าพันแปดร้อยหก นะครับ เงินแสนหนึ่งนี่คือได้ค่อนข้างน้อยอยู่นะ ยิงไปทั้งหมด เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ damage นะครับเก้า kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ ยิงไปยี่สิบแปดนัดหมดจดนะครับเข้าเป้ายี่สิบสี่ แล้วก็เจาะเกราะไปยี่สิบสอง damage รวม เก้าพันสองร้อย บล็อกไป สองพันหกร้อย นะครับไม่มี assist เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หมื่นหนึ่งพัน ค่ากระสุนแสนหนึ่งแล้วก็ยุทธปัจจัย สองหมื่น ติดลบงานนี้ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน เพราะว่า ใช้ลูกทอง แล้วมันเปลืองมันเปลืองลูกทองมากๆครับแต่ว่าเป็นรถที่ เล่นได้มันยิงได้มันจริงๆยอมรับว่าเป็นรถที่เล่นได้สนุกมากโดยเฉพาะการใช้ลูกทองยิงเนี่ย สนุกจริงๆนะนัดหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยประมาณห้าร้อยเนี่ยโอ้โหมันมากนะแล้วก็พ่นเป็นว่าเล่นเลยนะสี่นัดปุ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 ด แต่ว่าโหลดนานนะครับพอหลังจากยิงไปสี่นัดแล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับไปหาที่หลบกันเอาเองแต่เล่นได้สนุกแต่ข้อเสียที่หนักๆก็คือเปลืองเงินนะครับเปลืองเงินมากๆสำหรับ Cobra คันนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถพรีเมียม tier เก้าที่ ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการเก็บตังค์นะเออแต่เล่นมันจริงๆแล้ววันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ Cobra คันนี้กับคนเคี้ยวเคี้ยวอย่างอามันดิก เขี้ยวจริงๆเลยเขี้ยวลากดินจริงๆสนุกมากๆนะฮะวันนี้ก็เอามาฝากกันใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยใครอยากสนับสนุน Nicky TV ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้หรือว่าจะส่ง Super Thanks ก็ยินดีแล้วก็พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ